เรียนท่านประธานที่เคารพผมเลาฟั้ง บัณฑิตเทศกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสัดส่วนเครือข่ายชาติพันธุ์นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนสมาชิก ที่ได้ร่วมอภิปรายแสดงความเห็นด้วยกับญัตติที่ผมและเพื่อนสมาชิกอีกสองคนเสนอนะครับ ที่สำคัญก็ขอกราบขอบพระคุณท่าน คุณหมอทศพรเสรีรักษ์นะครับในฐานะประธานกรรมาธิการการสาธารณสุขที่มาร่วมฟังในวันนี้ด้วยนะครับ มี แม้ที่ผ่านมานะครับ มีความพยายามที่จะ ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นฮับของกัญชงนะครับซึ่ง จะมีกลุ่มนักธุรกิจที่เขาพยายามที่จะผลักดันนะครับมีการจัดงานใหญ่นะครับ ที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นฮับที่ จะนำไปสู่การค้าการลงทุน เกี่ยวกับในธุรกิจที่เกี่ยวกับกัญชงในประเทศไทย แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับคือมันก็ยังไปต่อไม่ค่อยได้นะครับมันก็ยังมีอุปสรรคปัญหาที่ตามมาอยู่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความน่าเชื่อถือนะครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นไปนะครับว่าแม้ตอนนี้กัญชง จะถูกปลดล็อกออกจากพืชเสพติดแล้วนะครับแต่ความยังไม่ชัดเจนในทิศทางของนโยบาย ประกอบกับ กระแสที่เรียกร้องให้มีการนำกัญชากลับไปเป็นพืชเสพติดเหมือนเดิมสิ่งเหล่านี้ทำให้คนที่อยากจะมาลงทุนไม่มีความมั่นใจแม้กระทั่งชาวบ้านที่เป็นคนปลูกเองนะครับผมได้สัมผัสกับคนม้งที่เป็นคนปลูกแล้วก็คนที่ทอ คนที่ตัดเสื้อผ้าจากใยกัญชงนะครับ คนปลูกเองก็ยังระแวงอยู่นะครับแม้จะมีคือแม้แม้จะไม่ผิดกฎหมายนะครับแต่ คนม้งจำนวนหนึ่งเคยถูกจับกุมดำเนินคดีในสมัยอดีตนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ยังไม่ค่อยมีความชัดเจนว่าตกลง สักวันหนึ่งในเร็ววันนี้กัญชงจะกลายเป็นพืชเสพติดอีกหรือไม่ อันนี้ทำให้คนม้งเองก็ ยังไม่มีความมั่นใจในการที่จะปลูกจะลงทุนในการทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ผมอยากจะฝากถึง ผู้ร่างกฎหมายนะครับผู้ที่พยายามผู้ที่กำลังยกร่างกฎหมายแล้วก็ผลักดัน ร่างกฎหมายที่ควบคุมกัญชงและกัญชานะครับ แล้วก็รวมรวมทั้งผู้มีอำนาจที่กำลังจะ นำกัญชงนะครับกลับไปเป็นพืชเสพติด ตามบัญชียาเสพติดประเภทห้าเหมือนเดิมนะครับให้คิดพิจารณาให้ถี่ถ้วนนะครับว่า ในการที่จะนำกัญชากลับไปเป็นพืชเสพติดนั้นขอให้แยกกัญชงออกมานะครับ อาจจะ อาจจะมีการกำหนดอะไรบางอย่างในการควบคุมสาร ที เอช ซี ในกัญชงก็ได้ผมไม่ได้ติดขัดในเรื่องนี้นะครับแต่ ตัวกัญชงโดยธรรมชาติของมันเองควรควรที่จะถูกแยกออกมาเพื่อที่จะทำให้ คนที่ จะใช้กัญชงเนี่ยมีเสรีในการที่จะทำได้จริงนะครับ เรื่องนี้ผมอยากจะเน้นย้ำนะครับว่าถ้าเสรีกัญชง จะนำไปสู่ห่วงโซ่อุปทานหรือ supply chain ในธุรกิจที่เกี่ยวกับกัญชงไปกว้างแล้วก็ยาวนะครับ เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องแยกกัญชงออกจากกัญชานะครับ และก็ประกาศให้ประชาชนได้รู้โดยทั่วไปเพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนคนปลูก คนขายคนที่จะพัฒนาเทคโนโลยีคนที่จะมาพัฒนาอุตสาหกรรมในอนาคตด้วยนะครับถ้าเราทำแบบนี้ได้ ผลประโยชน์ก็จะตกแก่คนรากหญ้าจริงนะครับแต่ถ้ายังเอากัญชงกลับไปเป็นพืชที่ ต้องควบคุมในลักษณะที่เป็นยาเสพติดอีกแม้จะมีกระบวนการในการอนุมัติอนุญาตตามมาแต่ถึงที่สุดแล้ว ชาวบ้านทั่วๆไปก็จะไม่มีโอกาสจะเข้าถึงได้จริงก็จะมีแต่นายทุนบางกลุ่มเท่านั้นที่เข้าถึงนะครับเพราะฉะนั้นจึงขอเรียนให้ทราบอย่างนี้และก็ขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนสมาชิกทุกคนในวันนี้ที่ อภิปรายในลักษณะที่สนับสนุนญัตติของผมและเพื่อนสมาชิกอีกสองท่านขอบคุณมากครับ